แม่โบคะฟันน้ำนมลูกขึ้นแล้วนะคะ เลือกยาสีฟันให้ลูกตัวไหนดีอ้าวเอาอย่างนี้เลย <laughs> ถามว่าเลือกตัวไหนดีนะคะ ก็จะแนะทริคให้ว่าคุณแม่ควรเลือกนะคะ ยาสีฟันนะคะ ที่เป็นสำหรับเด็กเนาะแล้วก็ไม่เผ็ดไม่แสบปากนะคะ แล้วก็มีฟลูออไรด์ด้วยนะคะ เพราะว่าฟลูออไรด์เองนะคะก็จะช่วยป้องกันการเกิดฟันผุให้กับลูกได้นะคะ ส่วนถามว่าจะเลือกเป็นฟลูออไรด์ขนาดเท่าไหร่นะคะ ก็อยากให้เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ประมาณ พัน ppm นะคะ เพื่อที่จะช่วยปกป้องนะคะ ไม่ให้ฟันลูกของเราค่ะผุได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะต้องเลือกเป็นแบบ food grade นะคะ ที่ลูกค่ะเผลอกลืนได้ไม่ก่อให้เกิดอันตรายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องบีบปริมาณยาสีฟันนะคะ ให้ในปริมาณที่เหมาะสมกับวัยของลูกนะคะ จะใช้เป็นยาสีฟันเด็กนะคะของคินดี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้นะคะ นี่อันนี้ก็คือเริ่มต้นอยู่ที่ พัน ppm ได้ แต่ถ้าลูกของเรานะคะ มีกลิ่นปากหรือว่าโตขึ้นมาแล้ว หก ปี หรือว่าลูกมีความเสี่ยงสูงต่อการที่จะเกิดฟันผุเนาะก็เลือกเป็นยาสีฟันนะคะคินดี้ฟลูออไรด์ พันห้าร้อย ppm ได้ค่ะ จิ้มได้ตะกร้าแม่นะ